คำถามนะคะทาง Facebook ของชูรักชูรสเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันอายุ 29 ปีค่ะ ยังอายุน้อยนะคะ เป็นพนักงานบริษัทมีลูกสาวแล้ว 2 คนค่ะ วันหนึ่งหลังจากพักกลางวันเนี่ยดิฉันเข้าห้องน้ำแต่ว่ามีการตกเลือด เพื่อนในบริษัทก็เลยพาไปหาหมอนะคะ ผลตรวจออกมาบอกว่าเป็นโรคมะเร็งปากมดลูก ระยะเริ่มต้นค่ะ คือเกิดจากอะไรคะคุณหมอ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นตกขาวคล้ายๆ นมเด็กบูดๆมาก่อนค่ะ มีกลิ่นบ้างนะคะ อยากจะรู้ว่าอันนี้จะรักษาหายได้ไหม แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเยอะเท่าไหร่คะ
ถามว่าเกิดจากอะไรมะเร็งปากมดลูกเนี่ยหลักๆเราค้นพบกันแล้วนะคะว่ามันเกิดขึ้นจากการติดเชื้อ HPV
อืม
ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะตัว HPV เนี่ยมันจะเข้าไปและเข้าไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ปากมดลูก
อืม
นะคะแล้วก็ทำให้เกิดการเจริญผิดปกติขึ้นมาเป็นมะเร็งได้แต่ว่าตัว HPV เองเนี่ยไม่ใช่ว่าติดแล้วเป็นทุกคนนะคะคนส่วนใหญ่ก็พอเป็นแล้วร่างกายก็จะมีภูมิก็จะต่อสู้แล้วก็หายได้แต่ว่าคนบางส่วนเนี่ยที่เป็นแล้วก็เป็นระยะเวลายาวนานระดับหนึ่งก็คือเชื่อว่าเป็นหลัก10ปีนะคะระหว่างนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆจนเป็นมะเร็งขึ้นมาได้
อืม อืม
นะคะ
การรักษาครับ
ทีนี้ การรักษาขึ้นอยู่กับขั้นนะคะ ระดับของการเป็นมะเร็งนะคะ
ขั้นเบื้องต้นนี้จะลำบาก
ใช่ขั้นต้นเนี่ยจริงๆจะบอกว่าโชคดีมากที่ตรวจเจอ
อืม
นะคะเพราะว่าขั้นต้นโอกาสหายเนี่ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะโอกาสหายขาดนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะการรักษาในระดับระยะต้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการผ่าตัด
โอกาสสูงมาก
อาการนำของมะเร็งปากมดลูกในขั้นเริ่มต้นนี่มีอะไรที่เราพอจะสังเกตตัวเองได้ไหมคะ
ค่ะ
จะได้รีบไปพบคุณหมอเงี้ยค่ะ
ค่ะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตัวมะเร็งปากมดลูกเนี่ยค่ะจริงๆเรามีวิธีการคัดกรองที่ดีมาก
อืม
นะคะเป็นหนึ่งในมะเร็งไม่กี่อย่างที่สามารถคัดกรองได้แล้วรู้ก่อนในระยะก่อนเป็นมะเร็งได้ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำจริงๆสิ่งสำคัญก็คือการตรวจเช็คนะคะตรวจภายในเป็นประจำ
ประจำนี่คือบ่อยขนาดไหนครับที่
นะคะ โดยปกติเราก็จะแนะนำนะคะประมาณอายุ 21 ปีขึ้นไปให้มาตรวจหรือหลังมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกอาจจะ
อืม
18 19 แล้วก็หลังจากนั้นก็คือมาตรวจได้เลย
ปีละครั้งนะฮะ
นะคะตรวจภายในปีละครั้งแต่ว่าการตรวจมะเร็งปากมดลูกเนี่ยค่ะเราก็จะมี แนะนำว่าถ้าอายุ 21-29 ปี จะตรวจเป็นเซลล์ปากมดลูกทุก
ครับ
3 ปีถ้าผลปกติ
อ๋อโอเค
นะคะแต่พออายุ 30 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยค่ะเราก็จะตรวจเป็นเซลล์มะเร็งปากมดลูกร่วมกับการติดเชื้อ HPV ด้วย
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็จะตรวจทุก 5 ปีถ้าว่าผลปกตินะคะ
อืม ไม่ได้บ่อย
อันนั้นคือกลุ่มไม่มีอาการซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่นะคะทีนี้ถ้าอาการอะไรก็เหมือนอย่าง ที่ถามมาเลยอะค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยอาการตกขาวที่มันเปลี่ยนแปลงไปผิดปกติสีเปลี่ยนมีกลิ่นที่แบบผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่ามีเลือดปน
อันนี้มีตกเลือดก็เลยมาพบคุณหมอเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะหรือบางคนก็คืออาจจะมีเลือดออกเลยไม่ต้องตกขาวเลือดออกระหว่างรอบที่ไม่ตรงกับรอบเมนอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
ทีนี้ที่เขาเป็นห่วงก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยคุณหมอ
การรักษาอย่างที่บอกมันก็ไปตามระยะของมันนะคะระยะต้นอาจจะผ่าตัดระยะกลางๆหลังๆอาจจะเป็นการใช้รังสีรักษา
ครับ
ร่วมกับการให้เคมีบำบัดนะคะทีนี้ค่าใช้จ่ายถ้าสมมุติมีความกังวลจริงๆเนี่ย สิทธิการรักษาของเราเนี่ยครอบคลุมทุกสิทธิ์
คือ30 บาทได้
นะคะไม่ว่าจะเป็นชายบัตรประกันสุขภาพไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมหรือว่าสิทธิ์ข้าราชการก็คือ3สิทธิ์เนี้ยดูแลน่าจะครอบคลุมเกือบทั้งประเทศแล้วค่ะนะ
อืม อืม ก็สบายใจ
เราก็สามารถรักษาตามสิทธิ์ได้ถ้าเราไปในสถานพยาบาลที่ไม่ได้ตรงกับสิทธิ์เราก็จะมีระบบการส่งต่อได้ค่ะไม่ต้องกังวล
อืม
เราเรื่องของวิธีป้องกันให้ห่างไกลจากมะเร็งปากมดลูกอะค่ะเดี๋ยวนี้ก็มีวัคซีนแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆเองก็ฉีดได้ตั้งแต่
ถูกต้อง
ยังอยู่ในวัยเด็กด้วยอันนี้เป็นยังไงคะคุณหมอ
ก็วัคซีนเนี่ยตอนนี้จริงๆมันเข้าไปอยู่ในแผนการฉีดวัคซีนที่เด็กผู้หญิงควรฉีดทุกคนนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือโดยปกติเนี่ยคำแนะนำในการฉีดวัคซีนก็คือให้ฉีดตั้งแต่อายุ 9 ขวบขึ้นไปได้เลยจนกระทั่งถึงอายุ 26 เป็นอายุที่เหมาะที่จะฉีดนะคะแต่ว่า
ครับ
จะเกิน 26 จะฉีดได้ไหมจริงๆฉีดได้ไม่ได้มีข้อห้ามเพียงแต่ว่าผลของการกระตุ้นภูมิเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าการฉีดก่อนหน้านะคะและตอนนี้ก็ทั้งประเทศก็ในช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะนักเรียนหญิงก็จะต้องถูกฉีดวัคซีน
อืม
ปากมดลูกอยู่แล้วถ้ามันมีตกหล่นยังไงก็แนะนำให้ฉีดได้โดยที่ถ้าเด็กอายุตั้งแต่
ค่ะ
9 ขวบถึง 15 ปีเนี่ยค่ะก็สามารถฉีดโดยฉีดวัคซีนแค่2โดสนะคะในขณะที่ถ้าอายุ
ครับ
15 ปีขึ้นไปก็จะเป็น 3 โดส
รักคืออะไร